ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ดิจิตอลวอลเล็ตนะครับเพียงแค่ลมพัดผ่านกอไผ่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตนะครับก็เข้ามาร้อนแรงเพราะนะครับรัฐบาลออกมาแถลงเรื่องการทำดิจิตอลวอลเล็ตหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยผมออกมาพูดผมออกมาอะไรเนี่ยนะครับเป็นการค้านนะเพื่อไม่ให้ดิจิตอลวอลเล็ตนะครับเดินหน้าได้หรือเปล่าผมบอกเลยครับว่าผมแค่ประชาชนคนหนึ่งนะครับผมไม่มีอำนาจขนาดนั้นหรอกครับผมไม่มีความสามารถที่จะไปค้านขนาดนั้นแต่ผมใช้สิทธิ์ของประชาชนคนหนึ่งที่จะวิพากษ์วิจารณ์และเป็นห่วงว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลทำอะไรขึ้นมาแล้วเกิดผลเสียหายกับประเทศนะครับวันนี้นะครับเราจะบอกว่าให้รัฐบาลมันทำไปเถอะนะครับ4 ปีไม่ดีแล้วค่อยเลือกกันใหม่ให้ความชิบหายมันเกิดก่อนให้ความเสียหายมันเกิดก่อนแล้วคุณนั่งรอดูแล้วค่อยเลือกกันใหม่นะครับถ้าคุณมีโอกาสที่จะลุกขึ้นมาพูดได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ได้ออกมาตั้งคำถามได้เพื่ออย่างน้อยให้เป็นที่ฉุกคิดและให้ประชาชนทุกคนได้รู้แน่นอนครับสิ่งที่นะครับหลายๆคนออกมาพูดแม้กระทั่งผมออกมาพูดหรือฝ่ายค้านออกมาพูดอาจจะไม่เกิดแต่ถ้ามันไม่เกิดมันก็จะดีกว่าหรือเปล่าแต่ถ้าปล่อยให้มันเกิดแล้วมันส่งผลเสียหายต่อประเทศสิ่งผลเสียหายต่อนะครับสังคมถึงจะหายต่อประชาชนทำไมถึงจะปล่อยให้เกิดครับถ้าคุณมีโอกาสลุกขึ้นมาพูดโอกาสมาวิพากษ์วิจารณ์ทำไมถึงไม่ทำอย่าปล่อยให้วัวหายแล้วค่อยล้อมคอกอย่าปล่อยให้เหตุการณ์เกิดแล้วค่อยมาพูดแล้วค่อยมาอะไรถ้าวันนี้เราพูดแล้วมันไม่ได้เกิดตามนั้นก็มันก็ดีไปไงครับมันก็ดีไปครับแต่ถ้าเราไม่พูดแล้วนั่งเฉยๆร้อยมันทำไปทำไปเกิดความเสียหายเกิดความชิบหายเป็นหนี้เป็นสินใครเป็นคนรับผิดชอบนะครับก็ไม่ใช่ลูกหลานเราในอนาคตนะครับไม่ใช่รัฐบาลหน้าในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นอย่าบอกครับและอย่าบอกว่าเฮ้ยผมฝากถ้าจะบอกว่าผมฝากแล้วแต่เลยครับแต่ถ้าผมมีอำนาจขวางรัฐบาลได้ขนาดนั้นแสดงว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่ห่วยแตก เป็นรัฐบาลที่บอกเลยไร้ประสิทธิภาพไร้ความรู้ความสามารถแค่ผมประชาชนตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับมีช่องผู้ติดตามแค่หลักแสนยังสามารถขวางนโยบายของรัฐบาลได้เนี่ยผมรับประกันได้ว่านโยบายรัฐบาลเนี่ยไปไม่รอดครับบริหารประเทศไม่ได้ครับ เพราะแค่ผมยังขวางได้อะยังค้านได้อะแล้วจะไปเหลืออะไรล่ะครับแบบนี้จริงหรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลมีความรู้ความสามารถนะครับและรู้เรื่องของทั้งหมดเนี่ยไอ้เงิน 10,000 บาทนะครับถ้ามันไม่ติดข้อกฎหมายมันทำได้อยู่แล้วแต่วันนี้เงิน 10,000 บาทมันติดข้อกฎหมายรัฐบาลกลัวติดคุกครม.ตัวติดคุก ถึงไม่กล้าทำ อย่าบอกว่าคนค้านอย่าบอกว่าหน่วยงานนั้นค้านหยุดหน่วยงานนี้ค้านนะครับดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยเพียงแค่ลมพัดผ่านการยืนแถลงข่าวแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับของผู้นำร่วมรัฐบาลเนี่ยเป็นความพยายามที่จะให้เห็นภาพว่าทุกพรรคเนี่ยหนุนนโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตอย่างเป็นเอกภาพคืออยากจะโชว์ไงว่าวันนี้ไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตพวกคุณได้แน่อย่างงู้นอย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลหนุนเรื่องนี้นะครับเป็นเอกภาพทุกคนหนุนแต่ก็อย่างที่บอกรับประกันนะครับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะไม่ใช่เพราะมีมติครม.ที่ผูกพันแล้วแต่เป็นเสียงหัวเราะเพราะยังไม่มีมติอะไรเลยนะครับที่เป็นเรื่องเป็นราวผูกพันให้ต้องร่วมกันรับผิดชอบ คือรอยยิ้มเนี่ยนะครับที่เขาออกมายิ้มออกมาหัวเราะพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยคือไม่ได้เพราะว่ามีผลผูกพันไปแล้วนะแต่เพราะว่ามีความรู้สึกของพรรคร่วมบอกว่ากูสบายเพราะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังไม่มีผูกพันกูเกิดอะไรขึ้นกูก็ยังไม่ติดคุกนะครับเกิดอะไรขึ้นกูก็รอดตัวไม่ได้สนใจอยู่แล้วครับก็ออกมายืนนะเพื่อบอกเฮ้ยนะครับรัฐบาลร่วมกัน จะเอาเงินธกส.ที่บอกว่าไม่กู้แต่เอาไปแล้วต้องมาใช้คืนพร้อมดอกเบี้ยยังต้องถามกฤษฎีกาอีกรอบซึ่งต้องรอรุ้นคำตอบว่าทำได้หรือไม่ได้อีกนะครับเพราะไม่ขัดวัตถุประสงค์หรือดำเนินการได้แต่นะครับตัวใครตัวมันก็อย่างที่บอกนะครับกฤษฎีกาเขาก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่าสามารถไปเอาเงินของธกส.ได้แต่ต้องเป็นไปตามพรบธกส.2509ซึ่งไปอ่านพรบธกส.คุณมีวิธีเดียวครับรัฐบาลคุณจะต้องเป็นนะครับใช้นักกฎหมายศรีธนญชัยตีลังกานะครับตีความอย่างงู้นอย่างนี้แต่ตีความเพื่อจะบอกประชาชนแต่ถ้าเกิดถึงนะครับขนาดดำเนินการไปแล้วแล้วมีการไปร้องนะครับมีการไปฟ้องดำเนินคดีผมรับประกันได้ครับ นะครับศาลเนี่ยเขาไม่ตีลังกาครับเขาไม่ได้เป็นศรีธนญชัยครับยังไงก็ติดคุกครับ ปี67นะครับที่จะเอามาก็ให้สำนักงบประมาณและกระทรวงการคลังไปหาแนวทางส่วนซุปเปอร์แอปที่จะใช้ก็ให้สำนักงานพัฒนานะรัฐบาลดิจิตอลนะครับไปเตรียมการโดยไม่ระบุต้องใช้เงินเท่าไหร่เอามาจากไหนหากสำเร็จแล้วไม่ได้ใช้ใครจะรับผิดชอบกับเงินที่จ่ายไปมติต่างๆก็เป็นทางการของครม.จึงยังคงต้องรอรอรอแล้วก็รอนะครับทุกอย่างให้นิ่งแล้วนำเสนอครม.เพื่อให้มีมติอย่างเป็นทางการอีกครั้งแล้วบอกว่าอาจจะเป็นเดือนกันยานู่นวันนี้ถ้ากล้าเรียงหน้ากันออกมาแถลงพร้อมเสียงหัวเราะจึงเชื่อได้ว่ามีเงินให้กับประชาชนจริงแต่เมื่อวานแค่ลมพัดไหวแต่ไม่มีอะไรในกอไผ่ คือวันนี้นะครับที่รัฐบาลออกมาเนี่ยกล้าบอกหรือเปล่าว่าเฮ้ย วันที่1กันยานะครับหรือวันที่1ตุลาแจกแน่นอนนะวันที่1ตุลา6 โมงเช้าเงินเข้าบัญชีหมดทุกคนตอนนี้เราไม่ได้เงินมาแล้วมีเงินแล้วทั้งหมดแล้วได้แน่นอนชัวร์ 100% กล้าพูดหรือเปล่าครับไม่กล้า เพราะมันไม่มีมันไม่ได้ แต่มันเป็นการหลอกประชาชนไปวันๆหนึ่งนะครับ เงินของธกส.โอกาสที่จะได้ก็อย่างที่บอกคุณต้องเป็นศรีธนญชัย นะครับคุณต้องตีความกฎหมายอะไรกฎหมายแต่อย่าลืมนะครับว่าศาลนะครับศาลตุลาการศาลเนี่ยเขาไม่ตีลังกาด้วยเขาไม่ตีความด้วยเขาตีความตามตัวบทกฎหมายเลยเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับหลายๆคนแค่ออกมาพูดออกมาอะไรแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่โครงการนี้แล้วเอาเงินมาใช้แล้วไม่ตรงวัตถุประสงค์ผิดกฎหมายรับประกันได้ดำเนินคดีอย่างเดียว ก็อย่างที่บอกกล้าแจกเลยครับครม.เซ็นอนุมัติเลยครับเพราะอะไรครับประชาชนกับศาลรออยู่ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ